สวัสดีจ้า วันนี้เราได้ไอติมเยลลี่มา นี่ จริงๆแล้วเราต้องเข้าช่องฟิตแหละ แต่เราจะลองแกะดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าช่องฟิตกัน แล้วว่าระหว่างแบบไม่เย็นกับเย็น ความแตกต่างจะเป็นยังไง กล่องหนึ่งมีกี่ชิ้น 5 ชิ้นหรือเปล่า ถ้าเห็นไม่ผิด ไม่ใช่ 4 5 6 ชิ้น นี่ เขาเขียนว่า just freeze and eat แต่ว่าเราอยากดูว่าถ้าเกิดไม่แช่ฟิตกับแช่ฟิตความแตกต่างจะเป็นอย่างไร นี่หน้าตาห่อน้องเป็นอย่างนี้รสองุ่นอ่ะ ลองชิมห่อเดียวพอไหม เดี๋ยวมันไม่อร่อย ถ้าเกิดไม่แช่เย็นอ่ะ องุ่นส้มสตรอเบอรี่
แกะให้หน่อยแกะไม่ออก
โอ้หน้าตาน่ากินนะเนี่ย ห่อละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ โอ้สีแดง สดใสมาก นี่ อ้าว ปิ่นบอกให้แกะให้หน่อย แล้วก็วิ่งหายไปเลย สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ไหนดูดิ
กลิ่นหอมเดี๋ยวจะกลิ่นหอม
อ๋อ มันไม่ใช่เยลลี่ มันเป็นแบบน้ำผลไม้แบบนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแช่ฟรีซแล้วเราค่อยมากินดีกว่าที่เหลือ ขอชิมนิดนึง หอมหอมหวาน แช่ฟรีซก่อน ดูควันไอเย็นในห้องฟิตเรา ไปเจอกันนะจ๊ะ หลังจากที่เราแช่ไว้1 คืน แข็งโป๊กเลย มาลองชิมกัน นี่ มาลองชิมกันดีกว่ารสส้ม ดูไอเย็น โหย ดูไอเย็นซะก่อนดู เย็นไม่เย็นขนาดไหน เอาไว้กินคลายร้อน นี่จ้ารสส้ม แข็งมาก ดันไม่ขึ้น นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ รสส้ม เอาจะตัดให้ดู ให้มันนิ่มอีกหน่อยกัน กัดไม่ไหว เจ็บฟัน รสสตรอเบอรี่ ปิ่นชิมกันไหม สตรอเบอรี่สีชมพูเลยเอาสีไหนชิมก่อนเอาเลย
อือ สีม่วง
สีม่วงก็จะออกเป็นสีแบบนี้ ฟ้าฟ้าไม่ม่วงซะทีเดียว หอมมาสีม่วงเหมือนซูกัสเลย สีส้ม เหมือนซูกัสรสส้มเนาะ กลิ่นเหมือนซูกัส รส สตรอเบอรี่อร่อย ลองกัดไหม
ครับมัน
<laughs> เย็น แต่ละคนฟันไม่ค่อยดี <laughs> สตรอเบอรี่อร่อยเนาะ
อือฮึ
มันเป็นขนมนำเข้านะอันเนี้ย เดี๋ยวไว้รอมีสปอนเซอร์เข้าก่อนแล้วจะบอกให้ว่าซื้อที่ไหน ไม่ต้องถามนะว่าซื้อที่ไหน ซื้อในเพจแหละ นี่มี3รสจ้า แค่มารีวิวให้ดูว่ามันอร่อย เอาไว้กินแช่เย็นดู หนวกควันเย็น ไอเย็น เขาเรียกว่าอะไร ไอเย็น อร่อย เอากินคลายร้อน บ๊ายบาย เอ้า หยิบผิดสี <laughs> ต้องแบบนี้ 3สีนี้ ไปหยิบสีผิด เอาใหม่ <laughs> นี่จ้า มี3รส ซื้อมา3รสเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายใหม่อีกครั้ง <laughs> แช่เย็นไว้ ใครอยากกินก็กินตามใจ ปาร์ตี้ไอศครีมป๊อป <laughs> อร่อยไหมเฮีย
อร่อยมาก ชอบรสสตรอเบอรี่